ทีนี้นะครับเรามาต่อกันข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยนะครับจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบแปด มีค่าประจำหลักของเลขห้า ค่าประจำหลักก็คือเป็นค่าที่อยู่ในหลักนั้นเลยนะครับก็คืออย่างเช่นเลขหนึ่ง สิบ ร้อย พันนั่นเองนะครับไปเรื่อยๆก็คือไม่ใช่ค่าที่แท้จริงเนาะเป็นค่าที่อยู่ในหลักนั้น นะครับต่างจากค่าประจำหลักของเลขสอง อยู่เท่าใดนะครับมาดูนะครับค่าประจำหลักของเลขห้า นั่นก็คืออยู่ในหลักหมื่นนั่นเอง นะครับ ต่างจากก็คือลบออก ค่าประจำหลักของเลขสองก็คือเป็น หนึ่งร้อยฮะ พอเลขสองอยู่ในหลักร้อยนะครับคำตอบก็คือเป็น เก้าพันเก้าร้อย นั่นเองนะครับตอบข้อที่สามไปเลยนะครับผม ถัดไปนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบสองกันเลยนะครับ กำหนดให้ A B C D เป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับการเขียนจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปด จุดสองศูนย์สาม ให้อยู่ในรูปหนึ่งคูณสิบกำลังห้าบวก a คูณสิบกำลังสี่ นะครับแล้วก็กระจายออกมาตามลำดับ ค่าของ c ลบ d หารด้วย a บวก b เป็นเท่าใด นะครับก็มาดูนะ หนึ่ง คูณสิบกำลังห้า สิบกำลังห้าก็คือ เป็นหนึ่งแล้วก็มีศูนย์อีกห้าตัวครับ อ่ะเขาเรียกว่าสิบกำลังห้า ในนี้ก็คือหนึ่งแสนนั่นเอง นะครับ สิบกำลังสี่ก็คือ ศูนย์อีกสี่ตัว นะครับก็จะกลายเป็นสิบกำลังสี่เท่ากับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอย่างนี้เลยนะ ดังนั้นนะครับจะเห็นว่า a เนี่ยอยู่ในหลักหมื่น นั่นก็คือ ห้าหมื่น นั่นเองนะครับ เราก็เลยสรุปได้ว่า a เท่ากับ ห้า นะครับ สองก็คือคูณพันก็คือ สองพัน เนาะเพราะสิบกำลังสามมีค่าเป็น หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปสิบกำลังสองก็คือ ใส่ศูนย์เพิ่มอีกสองตัวใส่หนึ่งก่อนนะจะเห็นว่าสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับดังนั้นหลักร้อยเป็นเลขศูนย์นั่นเองนะครับ เราจึงบอกได้ว่า b เท่ากับศูนย์ ส่วนตรงนี้นะครับ c คูณสิบกำลังศูนย์ สิบกำลังศูนย์เนี่ยจะมีค่าเป็นหนึ่ง จำไว้นะครับอะไรก็แล้วแต่กำลังศูนย์เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งหมดเลย ยกตัวอย่างเช่น x กำลังศูนย์ก็มีค่าเป็นหนึ่ง a กำลังศูนย์ก็มีค่าเป็นหนึ่ง ดังนั้นพูดง่ายๆนะครับสิบกำลังศูนย์ก็คือหนึ่ง c อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่มีเลขสิบแล้วนะอยู่ในหลักหน่วย c คูณหนึ่งได้แปดดังนั้น c จึงกลายเป็นแปดนั่นเอง นะครับ ถัดไปนะครับมาดูนะครับหนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนสิบเนี่ย เขียนใหม่ได้ว่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นทศนิยมแบบหนึ่งตำแหน่งนะครับดังนั้นนะครับสองคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสอง นั่นเอง นะครับ หรือจะบอกว่าเป็นหลักส่วนสิบก็ได้นะครับหลักส่วนสิบก็จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเองนะครับต่อมานะครับสาม สามเนี่ยอยู่ในตำแหน่งทศนิยมที่สามหรือเป็นหลักส่วนพันนั่นเอง หลักส่วนพันนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนพัน เพราะว่าสามส่วนพันจะได้เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สาม นั่นเองนะครับหลักส่วนพันนั้นถ้าอยากเขียนเป็นเลขยกกำลังนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสิบกำลัง สามนั่นเองเพราะว่ามีศูนย์อีกสามตัวนะครับก็จะกลายเป็นสิบกำลังสาม นะครับดังนั้น d ครับ d ก็คือจะเป็น สามนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นส่วนพันอย่างที่บอกไป นะครับผม ทีนี้เอาคำตอบที่ได้นั้นมาแทนใน เศษส่วนตรงนี้นะครับ C ของเราก็เป็นแปด D ของเราเป็นสาม A ของเราคือห้า B เป็นศูนย์นะครับลบกันนะครับก็จะกลายเป็นห้าส่วนห้าหรือตอบหนึ่งนั่นเองนะครับตอบข้อที่สี่ไปเลยนะถัดไปนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบสามกันเลยนะครับจากจำนวน สามพันสิบเก้า กำหนดให้ A เป็นค่าของเลขหนึ่ง อันนี้ก็คือค่าค่าก็คือค่าที่แท้จริงเลยนะ อ่าค่าที่แท้จริง นะครับในที่นี้หนึ่งก็คืออยู่ในหลักสิบก็เลยตอบเป็นสิบพอดีเลย นะครับ A เป็นสิบ ต่อมานะครับ B เป็นค่าประจำหลักค่าประจำหลักก็คืออยู่ในหลักนั้นๆอย่างเช่นหนึ่ง สิบ ร้อยแล้วก็พันเป็นต้น นะครับเจว่าศูนย์นั้นอยู่ในหลักร้อยนั่นเองนะครับดังนั้น B จึงมีค่าเป็นหนึ่ง ร้อยนั่นเองนะครับไม่ใช่มีค่าเป็นศูนย์นะเพราะนี่เป็นค่าประจำหลักนะครับต่อไป C นะครับ C เป็นเลขโดดในหลักพันอันนี้เลขโดดก็คือเอาเลขแค่ตัวเดียวเพราะเลขโดดนั้น นะครับ เลขโดดของเรา คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขโดดก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึง เก้านั่นเองนะครับดังนั้นจะเป็นร้อยเป็นพันไม่ได้นะฮะ เจว่า C ก็คือเลขสามนั่นเองนะครับ ทีนี้เรียงลำดับครับข้อใดถูกต้อง เจนว่า C น้อยสุดลองมาก็ A ลองไปก็ B นั่นเองต่อข้อที่สามไปเลยนะครับผมต่อมานะครับให้เรามาดูข้อที่ยี่สิบสี่กันเลยนะครับกำหนด A เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดจำนวนเต็มบวกนั้นนะครับก็ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือจำนวนเต็มบวกนะครับศูนย์นี้ก็ถือว่าไม่ใช่จำนวนเต็มบวกนะครับเพราะว่าศูนย์เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนเต็มศูนย์คนละอันกันนะครับดังนั้นนะครับ A เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดนั่นก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง A จึงกลายเป็นหนึ่งนะครับต่อมา B นะครับ B เป็นจำนวนคี่ซึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะที่มีค่ามากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบอ่ะมาดูนะครับจำนวนคี่ที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะมีค่ามากกว่าหนึ่งมีค่ามากกว่าหนึ่งแสดงว่าเป็นหนึ่งไม่ได้ก็สาม ห้า เจ็ด เก้าน้อยกว่าสิบนะครับแสดงว่าเป็นสิบเอ็ดก็ไม่ได้อีกทีนี้ B จะเป็นค่าไหนดีมีสี่ตัวเขาบอกว่าไม่ใช่จำนวนเฉพาะสามเป็นจำนวนเฉพาะไม่ใช่นะครับจำนวนเฉพาะคืออะไรครับจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่ไม่มีเลขอะไรหารลงตัวเลยยกเว้นหนึ่งกับตัวมันเองนะครับห้าก็ถือว่าเป็นจำนวนเฉพาะก็ถือว่าไม่ใช่เจ็ดก็ถือว่าเป็นจำนวนเฉพาะก็ถือว่าไม่ใช่ส่วนเก้านั้นนะครับเก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะว่านอกจากหนึ่งแล้วเนี่ยก็ยังมีสามที่หารลงตัวด้วยแล้วก็ตัวมันเองด้วยเห็นไหมฮะอันนี้แหละคือไม่ใช่จำนวนเฉพาะดังนั้น B ก็เลยมีค่าเป็นเก้านั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูตัว C ครับตัว C เขาบอกว่าเป็นจำนวนสี่หลักเนาะอ่ะตั้งสี่หลักขึ้นมานะครับสี่หลักที่มีค่ามากที่สุดก็คือเป็นเก้า เก้า เก้า เก้านั่นเองนะครับก็ใส่ไปเลยนะเก้า เก้า เก้า เก้าต่อมาตัว D นะครับตัว D เนี่ยเขาต้องการจำนวนห้าหลักที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับก็ตั้งเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่าน้อยที่สุดดังนั้นหลักแรกต้องเป็นเลขหนึ่งครับที่เหลือจะเป็นเลขศูนย์หมดเลยทุกหลักเป็นเลขศูนย์เลยได้ไหมอันนั้นไม่มีสักหลักแล้วนะครับมีค่าเป็นศูนย์นะครับดังนั้นถ้าอยากได้เลขห้าหลักก็ต้องมีเลขตัวแรกเป็นหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นศูนย์หมดเลยจะเป็นค่าที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์ก็คือ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับต่อมานะครับจงหาค่า a บวก c หารด้วย b คูณ d อ่ะเอาทุกอย่างมาแทนค่านะครับ a คือหนึ่งครับ c คือ เก้าพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า ส่วน B นั้นนะครับก็คือเป็น เก้า นั่นเองนะครับและ D นั้นก็คือเป็น หมื่น นะครับผมอย่างนี้เลยนะ ข้างบนนะครับบวกกันได้เป็น หมื่น พอดีเลย ข้างล่างก็จะกลายเป็น เก้าหมื่น นั่นเองนะครับศูนย์ สี่ตัวตัดเลยคำตอบคือหนึ่งส่วน เก้านั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับให้เรามาดูข้อที่ ยี่สิบห้า กันเลยนะครับถ้า m เป็นจำนวนนับมากที่สุด ที่มี สองพัน เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มพันจำนวนนับนะครับก็คือจำนวนที่เรานับ ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น แตงโมหนึ่งผลมะละกอสองผลนะครับจำนวนนับเนี่ยเป็นเลขศูนย์ไม่ได้นะเพราะเราไม่เคยนับอะไรตั้งแต่เลขศูนย์นะครับอ่ะ จำนวนนับ คือ จำนวน ที่ นับใน ชีวิต ประจำวัน เริ่มต้นนะครับ ที่ หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆศูนย์ไม่ถือว่า เป็น จำนวนนับนะครับ ดังนั้นนะครับจำนวนนับที่มากที่สุด ที่มีค่า ประมาณจำนวนเต็มพันคือ สองพัน ดังนั้นนะครับ m ก็คือเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง เพราะการที่เราจะประมาณค่าจำนวนเต็มพันได้นั้นนะครับให้ดูที่หลักร้อยถ้าหลักร้อยต่ำกว่าห้าให้ปัดลงนั่นเอง ก็จะกลายเป็น สองพัน นั่นเองนะครับ และ n เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ที่มีค่า น้อยที่สุดนะครับที่มี ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เป็นค่าประมาณสองตำแหน่งทีนี้มาดู n นะครับ n ก็คือเป็น ยี่สิบ จุด เอาค่าที่น้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดนี้ก็คือเป็น หนึ่ง แปด ห้า นะครับหนึ่งแปดห้าให้เราปัดขึ้นเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า นะ แต่ถ้าเกิดบางคนไปใช้ ยี่สิบจุดหนึ่งเก้าสี่ อันนี้เนี่ยถามว่าเวลาปัดแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า เช่นกันเพราะว่าตำแหน่งที่สามเนี่ย ต่ำกว่าห้าปัดลง เราก็จะกลายเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า นั่นแหละ ตรงนี้นะครับ มากกว่าห้าปัดขึ้นก็จะกลายเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า เช่นกันแต่เขาบอกว่าอยากได้ค่าที่น้อยที่สุดดังนั้นค่า n จึงเป็นค่านี้นั่นเอง นะครับค่านี้จะกลายเป็นค่าที่มากที่สุดทันที นะครับสำหรับการประมาณค่าให้ได้ ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า นะครับผมตำแหน่งที่สามปัดขึ้นตำแหน่งที่สองก็จะกลายเป็นเก้านั่นเองนะครับจากนั้นนะครับให้เรา m กับ n มาบวกกันนะครับ m บวก n จึงเท่ากับ สองสี่เก้าเก้า บวกด้วย ยี่สิบจุด หนึ่งแปด ห้า นั่นเองนะครับผมทีนี้มาตั้งเลขครับสอง สี่ เก้า เก้า เนื่องจากว่าทศนิยมมีสามตำแหน่งให้เราใส่จุดอีกสามตัว แล้วก็บวกด้วย ยี่สิบจุดหนึ่งแปดห้า เข้าไป นะครับบวกกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้หนึ่งทดหนึ่งนะครับเป็นห้าเป็นสอง คำตอบคือ สองพันห้าร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งแปดห้า นั่นเองนะครับผมข้อนี้นะครับก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเรามาต่อกันข้อที่ยี่สิบหกกันเลยนะครับตัวเลขใดเป็นตัวเลขในหลักแสน ของผลบวกสองตัวนี้เอามาบวกกันนั่นเองนะครับอ่ะตั้งเลขเลยนะ เจ็ด แปด เก้า สาม สอง หนึ่งบวกด้วยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน สามสิบสอง นั่นเอง บวกกันลงมาเลยนะครับอันนี้เป็นสามตัวนี้เป็นห้าเป็นสาม ใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับใส่สองทดหนึ่งครับเจ็ด แปด เก้า นะครับ ตัวเลขในหลักแสนในที่ก็คือเลขเก้านั่นเองนะครับตอบข้อที่สามไปเลยนะครับผมถัดไปนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยนะครับค่าประจำหลักของเลขสามในจำนวน ห้าสิบสองจุดสองสามห้า คือข้อใด ค่าประจำหลักของเลขสามจะเห็นว่าเลขสามเนี่ยอยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่สอง นั่นก็คือหลักส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับถ้าเป็นตำแหน่งทศนิยมเนี่ย ตำแหน่งที่สองจะเป็นหลักส่วนร้อยนะหรือหนึ่งส่วนร้อยนั่นเองตรงนี้นะครับจะเป็นหลักส่วนสิบหรือจะเป็น ทศนิยม ตำแหน่ง ที่ หนึ่งนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทศนิยม ตำแหน่ง ที่ สองนั่นเองนะครับก็เลขสามนี้อยู่ในตำแหน่งทศนิยมที่สองก็เลยตอบข้อที่สี่นั่นเองนะครับผม ถัดไปนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบแปดกันเลยนะครับ ถ้าสามกำลัง n หมายถึง สามคูณตัวมันเอง n ครั้งเช่น สามยกกำลังสาม เท่ากับสามคูณสามคูณสาม กำหนด a และ b มาให้นะครับเขาบอกให้หา b ลบ a มีค่าเท่าใดนะครับอ่ะเราก็มาคิดเลยตั้งเลขออกมาครับ b ลบ a จะเท่ากับ b คือตรงนี้บางคนก็ไปคิดเลขเอาสามกำลังสองเป็นเก้า สามกำลังสาม เป็นยี่สิบเจ็ดก็คือเอามาคูณกันนะเนาะเอาตัวที่เหมือนกันคูณกันอย่างนี้ แล้วก็มาบวกกันแล้วก็มาลบกันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่จะช้านะให้เราทำวิธีนี้แทนนะครับก็คือแทนค่าไปเลยนะเป็นสามกำลังสองบวกสามกำลังสามบวก สามกำลังสี่บวก สามกำลังห้าบวกสามกำลังหก ตรงนี้คือ b นะครับนี่คือตัว b A ครับลบด้วย A A ก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับก็ได้แก่สามกำลังหนึ่ง บวกสามกำลังสอง บวกสามกำลังสามบวกสามกำลังสี่ บวกสามกำลังห้านั่นเอง นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเปิดวงเล็บออกนะครับข้างหน้าไม่มีเครื่องหมายก็ ใส่เหมือนเดิมครับไม่มีค่าอะไรนะก็เขียนไปเลยสามกำลังสี่ สามกำลังห้า สามกำลังหก ข้างหลังเนี่ยนะครับให้เรากระจายลบเข้าไปในวงเล็บเลยนะลบสามกำลังหนึ่ง ลบสามกำลังสองเวลากระจายลบต้องกระจายเข้าไปทุกตัวเลยนะครับตรงไหนเป็นบวกเป็นลบให้หมดเลยอย่างนี้นะครับลบสามกำลังสามลบสามกำลังสี่ลบสามกำลังห้า ทีนี้นะครับอันนี้ก็ลบกันหายไปครับสามกำลังสี่ลบกันหายไปสามกำลังสามลบกันหายไปสามกำลังสองลบกันหายไป สุดท้ายนะครับลบไปลบมาจะเหลืออยู่ที่สามกำลังหกลบสามนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูนะครับสามกำลังหกคิดยังไง สามกำลังหกก็คือเอาสามคูณกันทั้งหมดหกทีครับ แล้วก็ลบด้วยสามนั่นเอง นะครับทีนี้สามคูณหกทีคิดให้เร็วๆครับคิดยังไงดีจับคู่คูณกันอย่างนี้ฮะ อ่ะตัวนี้ก็จะกลายเป็นเก้า เก้าแล้วก็เก้าเนาะสามคูณสามเป็นเก้านะครับลบด้วยสาม คูณกันต่อนะครับเก้าคูณเก้าตรงนี้เป็นแปดสิบเอ็ดคูณเก้าลบสามนั่นเองนะครับทีนี้เอาแปดสิบเอ็ดคูณเก้าเอาคิดเลขเลยครับเก้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสอง จะกลายเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าลบสามเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบหกนั่นเองนะครับอันนี้คือค่าของ b ลบ a นั่นเองนะครับข้อนี้นะก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเองนะครับผม เราจะเห็นว่า เรายังไม่ต้องคิดเลขเนาะให้เราเอามาเรียงกันก่อนเอา b ลบ a จากนั้นให้เรากระจายลบเข้าไปในวงเล็บเปิดวงเล็บออก เลขที่เหมือนกันลบกันก็เป็นศูนย์ไม่มีค่าอะไร สุดท้ายเหลือแค่สองตัวตรงกลาง ก็คิดเลขปกตินะครับผมทีนี้นะครับเรามาต่อกันข้อที่ยี่สิบเก้ากันเลยนะครับผลต่างระหว่าง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย กับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ คูณด้วยเก้า จะได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับข้อใดมากที่สุด ผลต่างก็คือเอามาลบกันนั่นเองเอาตัวหน้ากับตัวหลังมาลบกันนะครับในที่ก็คือเป็น สองห้า แปดศูนย์ศูนย์ ลบด้วย เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ คูณ เก้า นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้คิดเลขเลยนะครับ สองห้าแปดศูนย์ศูนย์ ลบด้วย เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เนาะ คณิตศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราทำในวงเล็บก่อนนะครับ ลบกันได้ศูนย์นะครับอันนี้เหลือเจ็ดอันนี้เป็นสิบเหลือหนึ่งครับเหลือสี่เป็นสิบเจ็ด แปด สิบเจ็ด ลบกันเหลือเป็นเก้า อันนี้เป็นหนึ่ง สิบสี่ลบเจ็ด เหลือเป็นเจ็ดเหลือหนึ่งนะครับ ลบกันนะครับในวงเล็บจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบ คูณเก้านั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้คิดเลขต่อนะครับหนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ คูณเก้านะครับเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า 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 แปด สิบเอ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสาม ทดแปดเป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เก้า หนึ่ง เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก ตัวนี้จะกลายเป็นหนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์นั่นเอง นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย ไม่มีช้อย ดังนั้นนะครับเขาบอกให้เราตอบใกล้เคียงกับค่าใดมากที่สุดทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยเป็นการประมาณค่า จำนวนเต็มพันนะครับเพราะว่า ทุกตัวเลขเนี่ยหรือทุกช้อยเนี่ยนะครับ จะ ลงท้ายด้วยหลักพันหมดเลย หนึ่งพัน สองพัน สามพัน แล้วก็ สี่พัน ดังนั้นนะครับสำหรับที่เราคิดได้ออกมานี้นะครับเราก็ต้องประมาณค่า เป็นจำนวนเต็มพันด้วยเช่นกันนะครับเราจะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยหลักร้อยต่ำกว่าห้าให้ปัดลงนะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง นะครับหลักร้อยไม่ถึงห้าเนาะไม่ต้องปัดขึ้นนะครับให้ปัดลง นะครับเพราะเราประมาณค่าจำนวนเต็มพันเนี่ยให้เราดูที่หลักร้อยนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็เลยตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมถัดไปนะครับให้เรามาดูข้อที่สามสิบกันเลยนะครับ A คูณ B เท่ากับ A แปดคูณ C เท่ากับ B D ลบห้าเท่ากับ E E บวก B เท่ากับ B ทีนี้มาดูทีละตัวนะครับมาดู A ก่อนนะ A คูณ B ได้ A แสดงว่า B เนี่ย เป็นเลขหนึ่งนั่นเองเราจะรู้ B ได้ก่อนเลย จากบรรทัดแรกนะครับเพราะว่า A คูณหนึ่งก็ได้ A นั่นเองนะครับ ได้ B เป็นหนึ่งแล้ว ทีนี้มาดูบรรทัดที่สองครับ แปด คูณ C ได้ B B ของเราได้ออกมาแล้วเป็นหนึ่ง จากบรรทัดแรก ดังนั้นจะหา C ให้เราย้ายแปดคูณอยู่เนี่ยให้เราย้ายลงมาหาร เป็นการแก้สมการนะครับคูณ ย้ายมาหารนั่นเองนะครับใครยังไม่รู้จักการแก้สมการเนาะให้ไปดูคลิปการแก้สมการได้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับมาดูต่อเลย เราได้ C ออกมาแล้ว บรรทัดที่สามคือ D ลบห้า เท่ากับ E อ้าว D เราก็ไม่รู้ E เราก็ยังไม่ทราบดังนั้นบรรทัดที่สามเนี่ยเราติดไว้ก่อนเพราะเราไม่ทราบสองตัวแปรเรายังแก้สมการหรือย้ายข้างอะไรไม่ได้เลย นะครับมาดูบรรทัดที่สี่ครับ E บวก B เท่ากับ B อ้าวแสดงว่า E เนี่ย ต้องเป็นศูนย์แน่นอนครับเพราะว่าอะไรครับศูนย์บวก B เท่ากับ B ไหมครับเท่ากันนั่นเองนะครับเพราะศูนย์บวกอะไรก็เป็นตัวเดิม ในที่นี้นะครับศูนย์บวก b ก็ได้ b เท่ากับ b นั่นเอง เราจะเห็นว่าทันนี้เราได้ e ออกมาแล้วครับเป็นศูนย์ นะครับ ทีนี้ เราย้อนกลับไปบรรทัดที่สามนะครับ เพราะตอนนี้เรารู้ค่า e เรียบร้อยแล้ว เอามาแทนค่าในบรรทัดที่สามนะครับเป็น d ลบห้าเท่ากับ e e คือศูนย์นั่นเองนะครับทีนี้ย้ายข้างนะครับลบเนี่ยให้เราย้ายข้างไปเป็นบวกนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็จะได้เป็นศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านั่นเองนะครับลบแก้สมการเนาะลบอยู่ให้เราย้ายข้างไปเป็นบวกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเขียนสรุปให้ฟังอีกครั้งแล้วกันนะครับ การแก้สมการ บวก ย้ายข้างไปลบ ลบ ย้ายข้างไปบวก คูณ ย้ายข้างไปหาร หาร ย้ายข้างไปคูณ สมการคือจะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองเห็นว่าตรงนี้มีเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นลบห้าอยู่ให้เราย้ายข้างสมการไปเป็นบวกห้านั่นเองนะครับเราจึงได้ d ออกมาเป็นห้านั่นเองนะครับคำถามถามหาว่า d หาร c เท่าไหร่ d หาร c จะเท่ากับ d คือห้าหาร c คือหนึ่งส่วนแปดคณิตศาสตร์เจอเครื่องหมายหารเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแปด ห้า สี่สิบส่วนหนึ่งจะกลายเป็นสี่สิบนั่นเองนะครับการคูณเนี่ยคูณได้เลยเนาะเราไม่ต้องทำให้ส่วนเท่ากันแต่ถ้าหากว่าเป็นการบวกลบเนี่ยน้องๆเนี่ยจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะครับผมข้อนี้นะครับก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเองนะครับผม